พอาป่ะจะว่าดีไหมบนมียังไงเลยอ่าอเงินไดพันหนึ่งพอได้อันนี้อยู่ดีนี่เฮ่อแกได้ดีเฮ้ยรับไปด้วยถ้าถูกอ้าเห็นหน้าซีวีใช่ไหมเฮ้ยไม่คิดลงเลยล่ะไม่คิดลงไม่คิดลง บมคิมตัวนยังไงวะวทำไปดีได้หาวเลยอนยงอีกไปางไปไม่ใช่้างไปคิดไรอยูนะขายังคือออกไปถ่ายยู่คือบอกไปบถายน้ำพ้นเป็นถ่ายมยไยทำไมอ้หกันแล้วมยังลูกดูกับป้าอป้อปออยู่่งเงี้ยยังกันอ่ะมียังลูกล่ะเอาพี่มากินบอนนมีนเด้อในป้าเปนวานในสีคอรในเด้อ เน so uh, kind of ื้อเช้าไข่ได้เป็นวัตโตกันเช้าไข่เป็นวัตโตแม่บ่าพ่อเป็นยังไงนอนเป็แล้วัมึมึงเป็นยังไบ้างเออไอจจียประงกอนจุเจียประงกอนสบายดีก่อนเจอดีเดียวยังมียอรับสบายดีบ้านนุ่งอยู่เนาะเอย ทั <rude S 2> ้ทสบายดีรเป่าดงเด้อปพอกันอีกแล้วนี่ันที่สิบหกนี้นะปบ้านอยาราดีเขาปอบป็ดกะได้ช่วยไมปอบป็นกะาอย่างนอยู่บ้านเลยาดียู่านมิดโมาเป็นยังดอกมือ้ออ้้ออ้้ออ้มอม่อ เดีีีออว่ไปากไปบ่หำสีขาวหำหมันหด้เนาะไอ้ดีปีใหม่ไดินอยู่บ่เนี่ฮ้บ่อดินแน่ปีหนึ่งมีสามมือหนึ่งไดเรอ่ขอจะมือเลยบ่้จะแป้งอนโอ้ช่างเป็นยังไงปีนี้ช่างเป็นบมานปีนี้พี่น้องเลย ประมาณบ่ะมาไม่เคปักเก่งจคบาดเลยตาขึ้วี่เ่ยอะไรอยู่เปี่ยอย่ว่าสบายเี่นะปลี่ยอยู่บว่านะตตัวเองเหนื่อยใจนะคตตัวเหนื่อยใจะคนะนังเชอยู่คือคือประตูนี่ว่เขาเขาคิดว่าเป็นตัวไม่บิกใหม่ไหเนี่ย ต้ิกใหม่บ่ต้ิกใหม่มาไปตัดแล้วปชุมไฟใส่น้ำคือสีใหม่กับโใหม่บอใหม่โมใหม่แล้วไปพิกเกมใหม่ยนกแล้วันพิกแ้มาอยู่คาโอต่เป็นไปได้ปีนี้ป่ะมาปวดบอหนูไงนปวดปวดยู่จิตใจนะแต่ว่านี่ไหเดี๋ยวนี้มันเป็นเนวไหลเงินไหลเล่นเ้ลนเท้าดิ ถาวถากก็แมนยุ้อต mm ัวสำคัญเงินนี่แหละไม่ได้บอนี nah. ้หาว่าลองด่เาสียมแต่วันที่เ้ามาอ่าชิบหกชิบเจ็ดชิบแปดกเช้าด้เนี่ยย่ยู่ไปก็ชได้นแล้วมองอมันดีได้น่มมีพวมีเเดนนะเจ็ดปวดปวไปเลยเลยเออยากหาเงินหาทำางได้ใหญ่ปวดเลยบอดีเอาไม่คนผมมีเงินเดี๋วแมเราป่านอ่

พอเอมหวมเราให้กิเต๊นคัวห้เนาะไปแม่ไปแม่เฮ้ยไปแม่ไปหาเอาแม่นุ่จ้าขวดจ้ำดายก็ได้นะเฮ้ยอย่างเงี้หนึ่งคำม่จะพิ่น้องยืนแล้วไปแล้วทางของแม่กนเดี๋ยงเงี้ยเปได้องได้ปวดแย่ได้รับ ในยุกด้านปีนี้นะเฮ้ยคือว่าาาพระว่มันมาเป็่นราคาเนาะคือว่าปีก่อนยังว่ามันมาขึ้นราคาแต่ว่าเออราคาในแบบมันกับ ถึงมันเน่ามันกันสิได้ดีกว่านั้นเนาะเพราะว่ามันนี่เออมันกัดิตข้นๆกว่าเอ้วมันนะแต่มันมดรล่ะคะมันงามนะะคะตุ๊มันงามนะล่คะตุ๊บแต่ว่าอีฉันเห็ดลองเห็นอย่างฉันเห็นบอ ว่าปีนี้ฝนดีได้ปีนี้มันพอมผนดีได้มันก็เน่าบวเออยิ่งดีวิยังมันจะตกอยู่หนาฝนก็ได้แมนักอื่นมันตกจะนั่นวันวายแต่อื่นก็ได้กินได้ทางอื่นน่ะเมนมื่นมาแล้วก็เกี้ยวไปสมอยผ้าเดือมผ้ายางอยู่ นี่วบางไฟอุัติเหตุนี่้เดี๋ยวเออกระตุกอันนี่นะแมนมันสิปปลายมือเนาะที่สามซิบเห็นปะแต่ว่าสีขาวนข่ยข่าลงอยากลงห้ามได้หลายจะเห็นเนี่ยไรปับกับปับบ่ได้แมนแบบว่ามันลงมันห้ามหนาหลายซัพป๊าวิ่ไหนกาป๊บปุปินมันบ่ลงตัวยังเถื่ออยู่ ไรโฮกระมินรนาะบอกในเด้ออเขาเนี่ยป่าดเมือมือนั้นมีมีแต่กระไบคื้อหรอมามันเป็นมันเป็นบาง <c oughs> บางเทือ่อเป็มันเยมันเป็นแบนมังที่เปกติกมันทิดลงแต่กระไายุคเมือนั้นก็ักมือเมือมหาเมือกไ่มือนี่วขาเจ้าได้บวลายบันได <c oughs> เออมันมันลงแฮงพอนกัน ต้องหันตันแถนั้นปั๊บบตรงเถืออยู่ต้องปั๊บใหม่แมนแมนคนชื่อกับวาจาเช่านะคนชื่อก็ไม่ได้ซีละเข่ามันโดนน้ำหามันหลาเข่าเก็ดหลายได้เห็นนี่แหละ มันมันต้องมันต้องเช็คเบิ้งในอินเตอร์เน็ตไม่ต้องเช็คเบิ้งในอินเตอร์เน็ตอย่างนี้ลูกอยู่ว่าลูกนี้มันเป็นไรเข่าลงน้ำทำลายมันลงไปบันมันโมแกกระป้ายเป็นมิดได้เลยเป็นมิดได้เลยเป็นมิดคือมันลงทั้งนี้เข่านะเขาเจ้าได้เวลาเลยเพื่อเพิ่นคิดมาเลยเพื่อเพื่อเพิ่นคิดมาเพื่อไกลเพื่อกาเลยเพื่อไกลเพื่อกาสิงานเมันนี่ต้องให้ลงน้ำไม่ขี้เกียจขี้ยังยังไงลงขี้เกียจน้ำบพามันลงหลายพอด พสักว่เอจุดตัวไปชาเขียดน้อยสาบดมืดในซิโตตัวอย่างาสัโอเคสัโอเคใครอ่ด้เวลาสาพ่อพ่อเรื่อยก็อย่างนาทำอาชาขับไปยังไงชาเรื่องอะพ่อไปเช้นไรไปเช่นไ้ตีนี้ฉัน้องเต้นวัตกเน่ยสิดปั๊มได้ไรไม่้อานวนกับเอ้ขี้ขาขี้ไงคลกไงไม่ปาไหมันก็เลยยางกันมันอันนี้มันบริมีมันบริมีอันนี้มันบริมีแม่ตัวนตัวนี้นะบ่ริมีอยู่ของเมกลาวเนาะ มันจะมีปลาปอนเดียวแต่ว่ามันลงมากมกันมันมมีแง่ที่มันมันจะมีลงมันตกแพะแพข้างหลังมีมันจะโลงมากอย่างเดียวเลยมันบ่อปลาปบมันจะมีมีอันอันหัวแกบแต่ปลาใบนะปลาทาบอะบางท่อาจจมีหัวแกบลงมากอก้ต่นแมนแล้วคนโดนคนชีสี่ืลอกวะ

แม่คอนะรัแ hmm. ม <c oughs> <inh ales> ่นะเอบคอแอบอย่างนี้ดิเาว่าเขาเขาดเขาปิดไเมือนบอกว่าที่นนแม่กับคนเลยคอนคอนค้นคนไว้เตานี่งต่วไม่เขียดแต่ว่าเขาลงไปลายบ่เขาบยัรออยู่ไม่มีเหตุผลเพื่อเป็นเพื่อใเหตุ่เป็นที่เป็นไล้วอ่า ว่าทุกคนไปชขี้แก่บดมือพอชิดเม็ดจ้าหชักมจะนี่ก็ได้เคลีย์บาพ่อเธอใสองเธอมเบวชเน่กดุกท่สาขี้อับปาวขี้แก่เขาเขืกันดิเดินออกไปนี่ใเลยหงใจน่ะเขาตัวนเป็นพระอนะเออลงเทาองเทอก็อยู่ที่เข่าทบอดี่มาซีเม่นบว่าบ้ได้บ้าได้้าเจ้า ว่าไวันนั้นเอนเนกลับไปซีกงซีญงได้บ่าวันั้นว่ะกระทมาบอกได้มดเลยไอ้พวเปิดตู้คือดูขังเพื่อนี่ปักบัสายไฟแถวนี่ว่ชีเอามาจากสิบหน่วยนี่่บอกด้านนี้เลันวันี้เลยวั้ลยแรงเนะอไปวาเปิดตู้แถวนี้สีเด็ไฟรับไปเลยเหรนว่ะเปินะขึ้นเลยเวปิดบอลีเหรอมนไปต้องเป่หม่ะอาจจะเปิดเมื่อพระเช่ามื่ออื่นนี่ชีดอก บอกได้เลเด้อมาแดงนิเด้อมูจิไทยใช่เด้อเออมาได้เปิดจ้พี่มูมวนมูมวนไปตู้ไว้เลย่งการพี่มูมวนนี้มมวนบันหัวอ้มันจะพอ เงินในกระเป๋าได้เทไรได้เทไรผีนี่งลุกลุกสิบปลายล้านนี่ได้ชาสิบปลายนี่ได้ชาไปดวะโอ้ผมเป็นมันลุกผมเป็นมันลุกราคามันมันถือแม่นาคะมันมันตกแต่๋่ได้ลุกดอกราคามันมันถือ Miles, ไม่มาหลามันหางกันลาบลาเนะยน้อไกายนี่ยรู้อ่าก็ไก่นี่สี่พันหาพันบ่สีพันเจ็ดลูกชิมเจ็ดสี่พทุกแต่รองปีนี้แต่รอบปีนี้มันขึ้นแต่คำว่ามันปีนี้ขึ้นคนได้หลายป็นพอมันลายยู่ไหมแต่ว่ามันมันท่านมดาก๋ผีได้อ่มันอ่ะแต่ว่ามันใ้รหรอคะมันุ่เหมือนเดียวเรา่เขาบอกมันลุกทั่วประเทศเนี่ยอ่า จะโงง้านเขาก็ลุกเเกบี่นบนมันมันมองเ้ามันขาดแล้วมันง่ายดรู้ไหมไม่นม่ชื่อเงนชื่อเนมันหมันปูางเนีมันนี่ยางผูดูชืมันน่ามันแรนหมันลำนะลมันไม่ไม่ไม่ไมนไม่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 อม่ไม่ไม่ไม่่ไม่ไม่ไม่่ไมนไ่ไ่่ไ่่่ด่ธรรมดามันชื่อได้่า่น่ม่นเนาะ ยาบุกโรา่อย <un> ู่บ <museums> ้านหัายแลมันชือโดโรมาต่างกันแต่กี่าแล้วหรือ่าพอเร้โชคภาพนี่นี่นะฮะเราสอาชื่อชื่อทำชื่อชื่อสีเพืนเนี่ยเราว่าอย่างนี้เราจะ่าสีเพื้นให้่วสินี่เะแปะน้อชื่อสม่ใช่ล่าก็เลยว่าอ้มันป็นแต่บดลายแค่ไม่ใช่ล่าหอนยกแพล้วพงะปมาณเจ็ดร้อย หหมีห่าเลยห่าแผ่นหาแผ่นเนี่ยต๊อหนึ่งหาเส้นหแผ่นแผ่นนึงเน่ยเส้นก็ห่าพันมันขึ้นเงินบ่ะนี้จะรอยรยแผ่นมันปาไปมเงินเป่นเาไ่านี้เน่ยเนอะห่าสิบปกสี่น้ำมันเหมือนนี้แี่นีไี่ด้ว่าทำมเพราไม่เหงน้ำดีกว่าไม่ยอสี่ดสีก็เท้าอืมชุดสี่เท้าชุ่าตให้โเนาะ

เฮ็ดยันเสรสมบูเฮ้ยยันสมบูไปหน้าก็ไปอันนั้นนำันนำมันดำอย่างไรคือดอกงวงเเ้ากเจ้าพันห่วงัวนี่ยนี่นะอันแขงนี่นีอันขนมนี่้นพันกช่างเป็นนันรียี่เนียเี่ยมเ่เสียนะแต่เบิ่งนะเย่ยเยียมักไยังขับไปขาพี่ด้เรื่องโกลนเ่งยาวแนียาว ไปชามแค้งแล้วไยที่บาคนมาเนยครอนครก็จะให้เท่าไรอยู่อ่ะให้ให้น้ำน้ให้โอ๊ยน่าจะจามมึงมึ่งเหรอวะมื่งมึชงจงาคซื้นน่ะเจ้าพันเจ้าพันเจ้าพันเนี่ยพันนี่มันเข่าชวนคนเลยเข่าชวนไี่แนะมันกินน้ำมันกินยอดมันโปงม่เลย บอจะมองใจกัเมมงก็ด้ยกูอกได้แลอะไรเหมือมงน่านาโอ้่หฮตต้องฮิตดวมันมันมันต้องฮเป็นมันจำเป็นแล้วเขาเน่งมาจามเพราะว่าเพราะว่าคือบ้าองเาเขาได้ประกาศบอกว่าอัี้ย่างนี่คอเมืองพีเมืองอย่างที่เขาประกาศให้เลี้ยงเน่ะเต้องเลียงเลี้ยงบ้านเนาะลี้ยงัดเมืองเขานะเมืองเขาไปป้อยเขฟันเมืองเชพเี้ยงมดแล้วก็เลี้ยงนะอยู่บุ่เพ่ามัน มันเมืองแบบว่าเมืองพวกมึงสวนเนาะแบบว่าคือแบบว่ามีสวนกล้วยสวนยางใช่ะหมสวนกล้วยสวนมันสวนปลายสวนนะมันมีอะไรมีแต่สวนบ้านเก่าน่ะสวนยางอื่นอออามันสวนหน่อยคือแบบว่าเลยเออมันมันสีขึ้นอยทางทางหมู่บ้านดงกบ้านอย่างเช่นี่เขาเลี้ยงมดเลี้ยมดปีถ้า้นาบริเวณนี้เขาเขาเขาพันน่ะเขาบุพิิเอ่าบางทีเขายิ่งกินเนื้อเขาก็บุพิธนะเพราะว่าเขาบอกอ่าเขาบอกเขาไม่ยอม ที่บ้านนะนี่มันมันบจากปล่อเพรายตัวว่าอย่างมูกับปล่อยกับปว่อยท่ลูกเกใจั้นทีแถลใกล้บราเราคนที่พันน่ะเทลนโบร่เนี่ยเพราะว่าไปเอามันเออทวอันนั้นนี่นะนะแต่วามันป้านเ่งมันเดียน้ลงอ่ะมันมาทำจัดหรือคนมาให้มันไปคุยให้มันไปใ้มันจะทตัวเอคนมาเง้ยวยากอ่ะกจะทำลับอันเอาหมเพาะอนเ่ไ่าเอนขาเพราะพันเอ็นขามันกมันก

วัดหมอ่าซักแล้วว่าเ้อยาตัวที่บดเน่เผเพยพุทธเซเพยะไรกันห้มาเครื่องละน้ำยาล้างเผลส่ซื้อเอามาล้างเลมันชันไม่ันมีสีเลยมันเน่าเนาะยาเนี่ยต่ยาตัวที่นอตันะตัวคลายนะจะรับชับตรงนี้ยังไงนะตึงนา

เอานุ่มกับขนมไม่แล้วนี่เด็ดไปไหม่ด็ไปหาว่าได้ไปยุ่งอยู่หน้าอ่ะครูนี่นี่เขาไปขาดเพื่อดเขาได้พักสองมือเลยเออไปเดินทางไหนนี่จั๊กอยู่ทางเขื่อนไปเขื่อนป่าทางไหนบุเอ้าเหนื่อยถึงยางผมนี่อีๆอยู่นั่นแหละอ่

บอไดมีนะบอไดเล่นแจ en, ็คสเ่นเมนกลนก็ไยงนีกูกกกูไก่ยนข่าวมาอยู่วะกูไก่เลยนอูเล่นด้ว่าบอไดเล่นกอไหาเงินียากแท้ทุกแท้หาเงินโอ้คันไดเล่นไแบบไม่ได้ใค่สอบเขาอันเีแมนอที่เก็บหมหเอาป่ะเดี๋ยวเราปีใหม่บอไดมียังไงเลยอ่าเงินนพันนึง อะอันนี้ยูดีนีแห้งอ่ะแ่รมีเงี้ยเลยนั่มันรวยเอ้มไมาธุอ่อัเบเก็บคขนหมดไรไปีเก่าแล้วมีไหม่ันั่นมันรวยแบบนี้สาุสาุโโดดยโดยเยไ่ยันั่ง่ไปแล้วข้าไ่ยันั่งเลยาวไข่ได้เป็นวัดเอาที่แล้วป้าป้าป้าว เงือหวงโตอยู <forcé Deus> ่ท <Works> ่าวานั่งเน้อบักเนืหายเลยบักเน้อ่นี่นรบ้านรู่ปก่กันเน้อพบกันคลิปหน้นี่สวัสดีเนอ้อบ๊ายบายบ๊ายายกันเน้ดยบ๊ายบายดีด